สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด บริษัท ฟุคูจุ อินดัสทรี รับคนเข้าทำงาน มั่นคง รายได้ดี เพจ เฟซบุ๊ก ข่าวสารชลบุรี ระยอง รายงานว่าสำหรับใครที่กำลังหางานอยู่ในช่วงนี้ เนื่องจากทางบริษัท ฟุคูจุ อินดัสทรี รับสมัครคนเข้าทำงานฝ่ายผลิตจำนวนมากรายได้ดีมั่นคง ตำแหน่งที่เปิดรับ พนักงานฝ่ายผลิต คุณสมบัติ เพศหญิงอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี วุฒิม สาม ขึ้นไป ต้องสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ขึ้นไป และมีรูปร่างสมส่วน สามารถเดินทางไปทำงานเองได้ สวัสดิการ ค่าแรง หนึ่งหมื่นห้าสิบ บาทต่อเดือน ค่าอาหารฟรี ค่าอาหาร โอ ที สี่สิบห้า บาทต่อวัน ค่ากะดึก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทต่อวัน ค่าบ้าน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ค่าเดินทาง หนึ่งหมื่นห้าสิบ บาทต่อเดือน เบี้ยขยัน หกร้อย แปดร้อย และ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตามปฏิทินของบริษัท เวลาทำงานกะเช้า แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โอ ที บังคับ สองจุดห้า ชั่วโมง เลิก ยี่สิบนาฬิกา กะดึก ยี่สิบนาฬิกาถึง ห้านาฬิกา ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า สี่ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด เจ็ด และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด สี่ สาม แปด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก ขอบคุณค่ะ